ชาวเน็ตร้องกรี๊ด แทค ภรัญยู คบชุดทูพีซของชมพู่ อารยา แม้ถึงกับมอบโล่ให้ไปเลย แทค ภรัญยูไปให้สุดกับงานโคฟชมพู่ อารยา ถึงกับต้องมอบโล่ให้ไป เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการพากันแซวยกใหญ่ นักแสดงพ่วงตำแหน่งคุณพ่อลูกหนึ่งที่มีความฮาและอารมณ์ดีสุดๆสำหรับแทค ภรัญยูที่วันว่างเมื่อไหร่มักจะหาความคลื้นเครงสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับ ก่อนหน้านี้หลายคนตาค้างเป็นภาพติดตามาแล้ว เมื่อแทคลุกขึ้นมาคดชุดว่ายน้ำเหมือนแม่ลิเดียแบบเป๊ะๆทุกองศา ตามมาด้วยใส่ทูพีซของคุณภรรยาวาดลีลายั่วๆบทๆล่าสุดยังไม่หมด พ่อยังไม่แผ่ว ขอคบเป็นชุดคุณแม่ซุปตา ชมพู่ อารยา กับชุดทูพีซสีสัน colorful เรียกว่าเป๊ะทั้งสี เป๊ะทั้งลีลาจริงๆ พร้อมกับแคปชั่นมีการแท็กชื่อถึงชมพู่ อารยา และน็อตวิสรุตอ่านแล้วฮาจริงๆ คนนี้ต้องมาจริงๆ ตัวแม่วงการแฟชั่น ต้องจัดแล้วคนนี้ สายฟ้าพายุอย่าโกรธอานะลูก และได้แท็กไปถึงคุณน็อตวรุษว่า แบบนี้พอไหวไหมคะพี่ขาทีเด็ดเลยละพี่ พิธีกรสามแซ่บต้องเข้าละครับ เป็นการหาชุดที่นานมาก นั่งดูชุดพี่ชมทั้งวันจริงๆ ชุดนางเยอะมาก ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ FC แม่ชมพู่ฝากด้วยนะครับ งานนี้แม่ชมหลังได้เห็นข้อความอนุญาตจากแทคได้บอกว่าจะรอดู และหลังจากที่เห็นแล้ว แม่ก็ได้เข้ามามอบโล่แห่งความพยายามให้ไปเลยจ้า ด้านภรรยา เบล อดิรา เห็นภาพแล้ว ถึงกับต้องบอกว่า โอ๊ย ไม่อายฟ้าดิน ไม่อายดงกล้วย ก็อายกะละมัง อายหมาแมวบ้างเตอะพ่อ